สวัสดีค่ะ วันนี้นะจ๊ะเนเน่อายุน้อยร้อยโลนะคะ วันนี้เนเน่พามาตามความเรียกร้องค่ะเห็นลูกค้าหลาย ๆ ท่านนะ คอมเมนต์ขึ้นมาว่าอยากดูรถราคาเบาๆนะ เป็นไทเกอร์ก็ได้ไมตี้เอสก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นตัวมังกรก็ได้เนาะตอนนี้นะคะเนเน่จัดตัวนี้เลยค่ะ Toyota Tiger มาให้นะคะ ใครหารถราคาเบาๆ มาจับมาจองได้เลย คันนี้เพิ่งเข้ามาแล้วนะฝ่าสายฝนเข้ามาเลยนะคะ ทุกคนค่ะยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ทำความสะอาดเลย เปิดห้องเครื่องโชว์ไปเลยนะคะสำหรับคันนี้ใครที่สนใจคันนี้นะทักเข้ามาโทรเข้ามาสอบถามราคากับเนเน่ได้เลยเดี๋ยวเนเน่เคาะราคาให้นะคะ หรือใครที่ดูคลิปแล้วอยากรอราคานะ รอที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยเดี๋ยวน้องเนมาคอมเมนต์ให้ว่าคันนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่เดี๋ยวขออนุญาตปิดห้องเครื่องก่อน เดี๋ยวจะพาลูกค้านะคะ เดินดูรอบคัน ว่าคันนี้สวยยังไงน่าจับน่าจองยังไงนะจ๊ะตาไฟดวงใหญ่ๆใสๆเลยนะคะ สวยๆเลย กระจังหน้าเป็นโครเมียมนะคะ ตัดกับตัวรถที่เป็นสีบอลทองหรือว่าสีน้ำตาลอันนี้แล้วแต่คนเรียกนะ เพราะเขาออกบอลบอลทองทองทองแดงน้ำตาลน้ำตาลนะคะ แม็กนะคะจะได้เป็นแม็กอลอยจาก toyota ส่วนยางเนี่ยเนเน่เปลี่ยนมาให้ใหม่แล้วทั้งสี่เส้นฟรีนะคะ ตรงนี้นะลูกค้าไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย คันนี้มีไฟเลี้ยวมาให้แล้วนะคะ อยู่ที่ด้านข้าง เห็นไหม นี่นะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นตัว Toyota Hilux V อ่า Tiger มันเป็นตัว Hilux กับเป็นตัว Tiger นะคะ แล้วก็เครื่องยนต์ ดี โฟร์ ดี นะ กระจกมองข้างนะคะ เป็นโครเมียมนะจ๊ะ ให้ดูใกล้ๆ อันนี้คือผ่าฝนมาจริงๆนะทุกคนเนี่ย เป็นน้ำฝนนะคะ ตอนนี้ฝนที่ร้านก็ยังตกอยู่เลยนะ คันนี้นะคะ มีคิ้วมาให้แล้ว ที่จับประตูนะคะ ตรงนี้ที่เปิดประตูนะคะ เป็นโครเมียม ส่วนฟิล์มเนี่ย เดี๋ยวเนเน่ติดให้ใหม่รอบคันนะคะ เดี๋ยวติดให้ใหม่รอบคัน ให้ดูด้านในสักนิดนึงนี่ คันนี้เพิ่งเข้ามาเดี๋ยวต้องล้างทำความสะอาดกันสักนิดนึงนะคะ ที่หุ้มบ่งหุ้มเบาะเนี่ยเดี๋ยวถอดทำความสะอาดให้เอาออกไปล้างทำความสะอาดให้นะคะ นี่ใครที่สนใจนะคะ รีบทักเข้ามาโทรเข้ามาช่องทางการติดต่อเนเน่ขึ้นให้ที่ด้านล่างแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรไม่ว่าจะเป็นไลน์นะคะ ลูกค้าอยากสอบถามเรื่องราวของรถตรงไหนเพิ่มเติมเนี่ยทักเข้ามาสอบถามได้เลย และคันนี้สวยมากจริงๆนะ ไฟเบรกดวงที่สามนะคะ มีมาให้ด้านหลังนะคะ ที่เปิดรถนะคะ ก็อยู่ที่ด้านหลังจ้านี่ ให้ดูแม็กไลเนอร์แม็กไลเนอร์คันนี้มาสวยๆเลยนะ ใครที่หารถเข้าไร่เข้านาราคาเบาๆนะคะ ต้องรีบมาจับมาจองอย่างที่เนเน่บอกว่าคันนี้มีเข้ามาแค่คันเดียวเท่านั้น ใครที่ไม่อยากพลาดนะคะ รีบทัก รีบโทรเข้ามาก่อนจะพลาดก่อนจะอดเหมือนคันมังกรคันนั้นนะคะ อยากได้รีบนะ รีบนะคะ คันนี้มาเปิดเปิดว่ะ เปิดโปรจองแค่พันเดียวเท่านั้น เปิดโปรจองแค่พันเดียวเท่านั้นนี่ ให้ดูด้านในกันอีกสักนิดนึง คันนี้ได้พวงมาลัย power นะคะ เกียร์เป็นเกียร์กระปุกนะคะ ลูกค้าจ๋า ย้ำว่ารถเพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ทำความสะอาดเอามาลงให้ก่อนเพราะว่าเห็นหลาย ๆ ท่านเนี่ยถามหาร้องขอกันซะเหลือเกิน ใครที่อยากได้รีบทักรีบโทรมาหาเนเน่นะคะสำหรับวันนี้เนเน่ต้องขอตัวลากันไปก่อนค่ะเมื่อนึกถึงรถบ้าน รถมือสองรถสวยๆแบบนี้ให้นึกถึงเนเน่นะคะ สมชายคาร์เซ็นเตอร์ รถไม่ดีที่นี่ไม่ขายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เนเน่นะจ๊ะสวัสดีจ้า
บริการดี รถสวย
ในครอบครัวคันที่สองแล้วค่ะ
ต้อนรับอย่างดีเลยค่ะ
ออกง่ายออกเร็วนะครับ สภาพดีทุกคันครับ
มีคนแนะนำมาจ้ะ
มาจากกบินทร์บุรีค่ะ
เยี่ยมมากเลยค่ะ
สมชายคาร์เซ็นเตอร์
รถไม่ดี
ที่นี่ไม่ขาย
สมชายสุดยอด
สุดยอด
สุดยอดเลยค่ะ